ผมจะมาไต่แรง ผมจะไต่แรงให้ถึงแรงแดงโดยใช้ปืนแค่ ผมจะใช้ปืนอันนี้แล้วก็ sniper นะทุกคน M828 นะทุกคนผมก็อ่านว่าคอคองนะ แล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลย เย่เข้าแล้ว เย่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  โอ้แผนที่นี้ผมชอบมาก โอ้เมื่อไหร่จะเริ่ม8 7 6 5 4 3 2 1 0
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสติ โดดเลย รอฉันรอคนโดดแต่ไม่มีคนโดดสักคน
ระวังด้วย
ได้เวลาของ
ตรงนี้คนเยอะถึงตัวไว้
ผมแล้ว
ได้ปืนแล้ว
ผมจะไปหาซองยาวให้ได้
ช่วยด้วย
ไม่เจอซองยาวเลยทุกคน ซองยาวล่ะอยู่ไซนี่
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
แอบไม่เรียนแอบไม่เนียนหรอกนะจ๊ะ ตอนแรกผมคิดว่าเป็น กล่องศพพอดูดีๆเฮ้ยคนเปล่าพอไปดูชัดเลยชัดเจนคน แอบอย่างเนียนตอนแรกผมจะหนีแล้วแต่
ของอยู่นี่
ก็เลยลองไปดูสักหน่อย แล้วก็จริงด้วย
Airdrop ป้องกันกำลังถูกยึด
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น พบศัตรูแล้ว
Triple kill.
ไปตรงนั้น ช่วยด้วย
ผมยังหาปืนซองยาวบ่ได้เลยกับปืนสไนหายากมาก เดี๋ยวรอหาก่อนนะทุกคนมันหายากมาก
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ไปตรงนั้น ขอของหน่อย ช่วยด้วย
โอ้โดนดักวงแล้ว
กำลังยึด airdrop ป้องกัน ช่วยด้วย สวัสดีครับฟู เยี่ยมเลย
ได้แล้ว
ไปตรงนั้น
ไม่ไหวทุกคน ไปกันต่อเลยทุกคน ตอนนี้ผมจะเล่นปืนอะไรก็ได้เพราะว่า ปืนซองยาวมัน โอเคเราก็ไปเริ่มกันต่อเลย เราได้เริ่มกันแล้ว โอเค เมื่อไหร่จะเริ่มดี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
วันจันทร์เดี๋ยวผมจะเล่น
ไปตรงนั้น
ตานี้ตามปืนตามใจเราไปผมก็จะเอาปืนที่ผมไม่เคยเล่น มาเล่นกันนะทุกคนดูซิว่าผมจะเล่นได้ไหม แล้วเพื่อนพาโดดไหนเนี่ย
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
วิ่ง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 
ได้ปืนแล้ว
วิ่ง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 ไปวิ่งไป
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ระวังด้วย
ผมจะเล่นปืนนี้ละกัน ผมจะไปบราซิเลีย
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
แบตผมเริ่มน้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอเล่นแค่ตานี้พอนะทุกคนก็ขอจบคลิปเลยนะทุกคน แบตผมก็ไม่ได้แล้ว
ช่วยด้วย
ไป
หนีเก่งเหลือเกิน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมจะกลับไปแก้แค้น
พบศัตรูแล้ว ไปตรงนั้น
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เสียงอะไรน่ะ
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
เบอร์หนึ่งเลือดเหลือน้อยมากเลยทุกคนเราต้องไปช่วยแล้ว
ช่วยด้วย เข้าวงเร็ว
โอ้ไม่ทุกคนผมตุยเพราะไปช่วยเพื่อนไม่น่าเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เพื่อนระวังเพื่อนระวัง ระวังเพื่อนระวัง ระวังระวัง โหเพื่อนใช้แบบนี้ดีเลยชุบได้ทั้งหมด เพื่อนอย่ายืนสิเดี๋ยวเราตุย เดี๋ยวนายตุยนะ
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ตึงจัด ตึงมากเลยเพื่อน
ช่วยด้วย
เอาเลยเอาเลย เหลืออีกประมาณ8คนนะทุกคน
ช่วยด้วย
อุ้ยน่ากลัวจังเลยสงครามโลกเนี้ย
Triple kill.
แพ้นะทุกคน ก่อนจบเราเล่นหมาป่าเดียวดายก่อนนะทุกคน
One step closer to enlightenment.
กับนาย
เริ่มเกมกันเลย ก่อนจบต้องเล่นหมาป่าเดียวดายก่อนนะทุกคน จะได้สนุกสนุกนะครับทุกคน เบลเบล
ขึ้นแรงอะไรเราแรงแพ้สาม แพ้สามขึ้นแรงอะไรครับ เราแพ้สามครับ แรงอะไร ผมแพ้
โอ้แบตเหลือน้อยแล้วครับทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย